ต่างด้าวไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์เพราะวันนี้ผมเอารถเงินสดมาให้มีเล่มพร้อมโอน นี่กำลังหาก็เลยอยากได้รถกระบะแสนกว่าบาทมีไหมวันนี้มีเข้ามาให้ชมแล้วนะครับผมคันนี้เจ้ามิตซูบิชิไททันปี 2013 นะครับผมบอกเลยว่าแสนกว่าบาทนะครับผมเอาไปใช้งานกันเลยซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนให้ผมไม่บวกแบบแม้แต่บาทเดียวนะบาทตัวเตี้ยนะครับผมนี่นะผมมีมาให้ อันนี้เอามาให้ชมแบบเพียวๆเลยนะ เรายังไม่มีการทำสปานะครับ แต่ราคานี้เราทำสปาให้ใหม่ ใครจองราคานี้นะครับผมเอาไปเลยแม็กยางใหม่ฟรี4เส้น ถ้าแม็กมันมีการแต่งมาแล้วยังไม่ชอบเราเปลี่ยนให้ใหม่ได้นะครับ หรือใครชอบแบบนี้เราเปลี่ยนยางให้ใหม่ฟรี4เส้นนะครับสำหรับพี่น้องแรงงานเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาวพม่ากัมพูชานะครับได้หมดเลย รถเพิ่งเข้ามาอยากให้มาชมนะครับผมรถไม่มีชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำนะครับสามารถมาทดลองขับ แล้วก็มาสามารถตรวจเช็คสภาพได้นะครับยินดีมากๆครับ ตัวนี้นะเอาไปนะครับผม 189 แต่วันนี้ถ้าใครมาจากคลิปนี้เอาไปเลยครับผมส่วนลด 20,000 บาทนะครับผมพร้อมเปลี่ยนแม็กยางใหม่ให้ฟรี 4 เส้นเอาไป 169,000 ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนเช่นเคย โอนเป็นชื่อของพี่น้องแรงงานเพื่อนบ้านได้เลยครับมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองแล้ว ราคาจับต้องได้กันเลยทีเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์ซื้อสดกลับบ้านได้เลยนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมถ้าใครอยากชมแบบรีวิวหลังทำสปาเสร็จนะครับเดี๋ยวผมเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมครับฝากไว้ด้วยครับผมพรทิพย์ออโต้คาร์ครับ